มารีวิวขนมในเซเว่นกันค่ะทุกคน วันนี้อยากกินอะไรแดงๆ มาเริ่มที่อันแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตบราวนี่เครปวิปครีมนะคะ เป็นบราวนี่ช็อกโกแลตหนึบกับวิปครีมนุ่มๆ เขาว่างี้นะ ไม่ได้พูดเอง อ่ะ ชิมเลย <sighs> ชื่นใจ หอมค่ะเพื่อนๆ น่ากินแบบหอมแบบน่ากินมาก นี่ ก็น้ำลายไหล เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นบราวนี่ค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ อืม อร่อย อืม อร่อยหรือหิว ไม่ ไม่หิว มันอร่อยอ่ะ อืม ลงตัว เครปนุ่มไม่แข็ง บราวนี่ หวานกลมกล่อม พอดีกับครีมเลยค่ะ ครีมเขาก็จะไม่ติดหวาน อืม ลงตัวไปหมดเลยอ่ะ อืม เต็มสิบ ให้สิบ อร่อย จะให้ร้อยเดี๋ยวจะหาว่าเวอร์อีก คืออ่ะ อร่อย แนะนำเลยอันเนี้ย ไปกิน เซเว่นนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นโอวัลติน โอวัลติน โอวัลติน dipping biscuit นะคะ เป็นบิสกิตแท่งพร้อมครีมรสช็อกโกแลต เขาว่าอย่างนี้ อืม ไปกันเลย ไม่ชักช้า ว้าว ว้าว ตื่นเต้น อันดับแรกก็ อืม อืม บิสกิตหอม จุ่มกันเลยค่ะ อาจิ้มน้ำจุ่ม <laughs> เอาจุ่มค่ะ ยื้ย ด้วยความที่เราแช่ตู้เย็น มันก็เลย แข็ง โอวัลติน โอวัลตินแบบ ไงอะ มันไม่ได้กลิ่นของโอวัลตินอะ ถามว่าอร่อยไหม อร่อย แต่ หรือว่าเราคาดหวังว่ามันต้องเป็นกลิ่นช็อกโกแลต อืม ก็ อร่อยนะ เพลินๆ ได้อยู่ ก็คงคอนเซปต์ เป็นรสชาติโอวัลตินอะ นึกออกไหม ถ้าเรากินโอวัลตินอะมันจะออก ไม่ได้เข้มข้นมากหรือได้กลิ่นช็อกโกแลตมากค่ะเพื่อนๆ ก็อร่อย เต็มสิบ คุกคุกให้ แปด